มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอสวัสดีครับผมหมออั้นนะครับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษลด 60% เดือนกรกฎาคมคอร์สเบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดและคอร์สเทคนิคนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดนะครับคอร์สหลักคอร์สแรกครับเบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 26ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคสอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เริ่มเรียนจริง 13 สิงหาคม 2567 เน้นย้ำนะครับสมัครวันนี้โปร 1 แถม 1 นั่นคือแถมคลิปเบสิกพื้นฐานการลงทุนรุ่น 25 ในส่วนที่เป็นเนื้อหาหลักสมัครแล้วเข้ามาเรียนไปก่อนได้เลยเป็นการปรับพื้นฐานไปก่อน 1 เดือนถึงเวลาเรียนจริงอีก 1 รอบ และยังไม่พอครับผมแถมคลิปวางแผนเทรดเอากราฟมาตีกันตัวสำคัญสำคัญประมาณ100 กว่าตัวทุกสัปดาห์ผมสอนเสร็จแล้วลงให้เลยจะได้เข้ามาเรียนกันก่อนแล้วถึงเวลาก็เรียนจริงอีก1รอบครับ คอร์สนี้ราคา 5,900 บาทสมัครตอนนี้ลดเหลือ 4,900 บาทนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาหลักในรุ่น 25 นะครับที่เห็นเนี่ยนะครับมันจะมีเนื้อหาหลักแล้วก็เนื้อหาเสริมนะครับผมจะเอาในส่วนที่เป็นเนื้อหาหลักนะครับมาลงให้เรียนไปก่อนถึงเวลาจะได้เรียนจริงอีก1รอบนะครับและการเรียนนะครับมันจะมีเนื้อหาหลักประมาณ 60% เนื้อหาใหม่ๆอีกประมาณ 40% แต่ละรุ่นก็จะหมุนกันไปไม่เหมือนกันนะครับ เรียนยังไงบ้างเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดสัปดาห์ละ2ครั้งครั้งละ2ชั่วโมงใช้เวลาทั้งหมด6สัปดาห์และมีวางแผนเทรดให้อีกทุกสัปดาห์เรียนทั้งวิเคราะห์พื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคเราเรียนสไตล์ไฮบริดนะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับสอนเสร็จแล้วสามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้เลย1ปีเต็มเรามีไลน์กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียนดังนั้น จะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกนี้ก็ได้ถึงเวลา ถ้าสงสัยก็กดไลน์มาถามในช่วงระหว่างที่เราเรียนกันได้หลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับผมจะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่าแล้วส่งข่าวให้กันอยู่ตลอดและมีการสอนเสริมให้ทุกเดือนอยู่แล้วครับ เรียนดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคพื้นฐานเริ่มตั้งแต่ mindset money management market psychology งบการเงินการประเมินมูลค่าหุ้นพื้นฐานแบบง่ายๆจนเจาะลึก Money Game Fund Flow Business Cycle หุ้น 6 ประเภทการจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และเอา paper หุ้นสวยๆมาอ่านมาอัปเดตกันส่วนกราฟเทคนิคเราจะเน้นระบบ Run Trend 3 Time Frame เรียบง่ายแต่ทรงพลังนะครับ MACD RSI Stochastic RSI EMA Trend Following System Candlestick Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume และการสแกนหุ้นที่เห็นเนี่ยคือเนื้อหาทั้งหมด 60% ยังมีอีก 40% ซึ่งจะหมุนไปตามธีม การเรียนเน้นทั้งหุ้นไทย หุ้นนอก ทองคำ คริปโต เน้นการบริหารกระจายความเสี่ยงไปตาม asset ต่างๆ นะครับ คอร์สที่ 2 ครับ Technical 102 อันนี้เรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาที ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเทคนิคผมสอนปีละครั้งเท่านั้น ดังนั้นท่านเข้ามาที่หลังก็จะเป็นการเรียนกับคลิปนะครับ ตอนนี้ผมสอนไปประมาณ 2 ครั้งและยังเหลืออีก 8 ครั้ง แต่ถามว่ากังวลไหม ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะผมแถมคลิป Technical 101 ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นจะเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ การใช้ Trading View การตั้งค่ากราฟ เรียน Trend Following System Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียนและ Price Pattern ตั้งแต่ 0 ถึง 100 จุดซื้อจุดขายที่แม่นยำ Indicator เช่น MACD RSI Stochastic RSI TSD AO และ AI Indicator อันนี้จะเรียนเจาะลึกลงไปอีกนะครับ และเรามาต่อเทคนิค 102 กันนะครับ 102 ก็จะมี Bollinger Band Heikin Ashi Risk Reward Ratio และการแบ่งไม้ซื้อ ทฤษฎีดาว Elliott Wave Fibonacci เริ่มตั้งแต่พื้นฐานจนถึงเจาะลึก มีการสอนแก้ดอย และ VRVP DIOSC OBV นะครับ และมีการ recap ให้อีก 2 ครั้งนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนตารางจริงๆ ผมเพิ่มให้อีกนะครับ แล้วก็มี recap 2 ครั้ง แต่มีเนื้อหาเพิ่มให้นะครับ รวมกันก็ประมาณ 10 ครั้ง และเทคนิคจะมี LINE Group ที่ผมอัดคลิปสอนให้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดวันละประมาณ 10-15 นาที มีการตอบคำถามทบทวนหรือเอาหุ้นสวยมาคุยกัน เขาเรียกว่าการ recall นะครับ ผมก็จะแถมให้ด้วย ท่านก็จะอยู่ได้ 2 เดือนเต็มนะครับ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมหลาย ๆ ท่านในรอบ 3-4 ปีเหล่านี้ สามารถที่จะสมัครเข้ามาเรียนได้นะครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกันนะครับ และพิเศษโปรโมชั่นลด 60% เดือนกรกฎาคม สมัครหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 26 ราคา 4,900 บาท อันนี้แถมรุ่น 25 และวางแผนเทรดให้ด้วย ซึ่งจะมีมูลค่าทั้งหมด 11,800 บาท สมัคร 1 คอร์ส ราคา 4,900 บาท กราฟเทคนิคนะครับ 102 แถมกราฟเทคนิค 101 อันนี้ก็จะเป็นราคา 4,900 บาท ราคาเต็ม 11,800 บาท และพิเศษครับ สมัครทุกคอร์สที่ท่านเห็นนี่ก็จะเป็นราคา 9,800 บาท จากราคาเต็ม 23,600 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ สนใจแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับ หรือจะสมัครเรียนก็ได้ @doctor_a ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน แล้วพบกันนะครับ